มา อุ้ย แม่แบงค์มาหันหน้ามองหาแม่ หันด่าให้ผู้สาวแล้วบัดนี้ <laughs> ตายแล้วมื้อนี้โอ้โห คันถู มาพบกับพวกเรานะครับช่องพลายแบงค์ หลายวันแล้วนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับครบ14วัน อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยครับมาถูต้นไม้พี่น้องขั้นดากโอ้ยขั้นตูดจัง แบงค์มาอยู่บ้านได้14วันแล้วนะครับ โอเคนะครับครบกำหนด14วัน สบายใจเลยพี่น้อง ถูต้นไม้ วับ กินอย่างเดียวครับอยู่บ้านกินแล้วก็นอน <laughs> ไม่ต้องทำอะไรครับ น้าแบง หนุกไม้ หนุกไม้คันไม้อ่ะคันอ่ะคันโตนั่นสนุกบ่ถูนั่น บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้องแต่บ่ตกพี่น้องเฮ้ย ดินแห้งแกแดเมื่อแล้วล่ะ ปล่อยให้ถูต้นไม้นะครับผ่อนคลาย ว้า สบายใจจังเลย อยากจะเอาลงเล่นน้ำอยู่พี่น้องเอ้ยมันบ่มี ห้วยหนองคลองบึงแห้งหมดเลยพี่น้อง อาจจะกับสายยาง ถอยมาลูกถอยมามาเร็ว มาถอยลูกถอย ถอยแบงค์ ถอย ถอยลูกเร็วถอยเร็วถูเร็วถูต้นไม้ก่อนเร็วลูกเร็ว เฮ้ยมันนี่คือบอกง่ายเนาะพี่น้องเฮ้ยบอกง่ายง่าย สุดหล่อผมบอกง่ายจังวันนี้ จกขมับอีกละ <laughs> จกแต่ขมับเจ้าของไงพี่น้อง ถูซ้ายถูขวาขัดถูขี้ไคล บายใจ บายใจบ่พี่น้องเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดเบิ่งสบายใจเลย อาบน้ำมารอสาวนะครับพี่น้อง ผู้สาวเพิ่นมาท่านอาบน้ำมาครับมารอก่อนนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะมาแล้วล่ะ พลอยทองนะครับ ผสมพันธุ์กับพลายแบงค์ก็ได้อยู่ประมาณ 6-7 วันแล้วนะครับ มาอยู่เป็นเพื่อนแบงค์ <laughs> กลัวแบงค์เหงาครับ <laughs> แล้วไม่ให้แบงค์ผ่อนคลายซะหน่อย นะแบงค์ แบงค์เอ้ย อ๋อ หนุกใจจังเดินมาแล้วนะครับพลอยทอง ผู้บ่าวก็ยืนรอผู้สาวตั้งโดน <laughs> ทาแป้งด้วยนะทาแป้ง นะครับถูรอเลยนะครับ ถูรอ ขาที่ห้าก็โผล่มาแล้วโอ้ยโถ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน โอ้ยตา นิ่ง มากินหญ้ารอ กินหญ้ารอนะครับ รถเต็มรถเลยมาอย่าลูกมา เก็บเอาไหนฮะ ครับ มีต้นไม้รอนะเฮ้าเดี๋ยวลูกเดี๋ยว มานี่เลย เอามา ครับมารอ ดูสาวจีบสาวดูจีบสาว จีบสาว สาวก็ยืนนิ่งนะครับโอ้โห ดูตา มองหน้าพ่อด้วยเอาไงพ่อ <laughs> เอาแล้วแต่ลูกเด้อมึงนี่ มา อุ้ย แม่แบงค์มาหันหน้ามองหาแม่ หันด่าให้ผู้สาวแล้วบัดนี้ <laughs> ตายแล้วมือนี้โอ้โห ขั้นถู อุ้ย <coughs> ดูว่าจะทำไงอ้อนสาว เอา บุญสู้บุญ สู้บุญ ลุง ลีลาครับลีลา ลีลานะครับลีลา โอเคนะครับรอแป๊บเรียบร้อย <laughs> นางตายหย่อนเลยพี่น้องนางตายหย่อน <laughs> โอ้ย เมื่อยแห้งบ่ลูก มา ถอยมา แล้วกับผูกไปเด้อพี่น้องมา มาว่ะ โอ้ยโอ้ย
เหยียบยัง
เหยียบโซ่ เมื่อยแห้งตัวดำเมื่อยเมื่อย
ในตัว หาไป โบอยากตายดิ
โบโบ โบ
มันไป
โบ มานี่ โบโบโบ
โบก็มาเป็นกำลังใจให้พ่อบูน
ฮะ โบ
เดี๋ยวขาดนะพ่อลูกเร็ว ขาดมาเร็ว
ขาดพอได้ขาด
เมื่อยแห้ง มาเร็วมา
แม่เจ๊ตีนแต่เยอะเหยียบต่อ
มา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบายแบงค์บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่สวยแบงค์สวัสดีครับเว้ย บ๊ายบายซูมอนเอเจนบ๊ายบายซูมอนบ๊ายบายลูกบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs>